สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจะมาแนะนำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของปราจีนครับเป็นร้านอาหารอีสานร้านเปิดใหม่ด้วย ชื่อร้านอีสานเฮาส์นะครับมองภายนอกแวบเดียวรู้เลยว่าร้านขายอาหารอีสานแน่นอน แล้วยิ่งเข้ามาด้านในเนี่ยเป็นห้องแอร์เย็นสบายเลยนะครับที่นั่งมีหลายโซนนะครับมีห้องรวมห้องส่วนตัวแล้วก็โซนบ้านไม้ไผ่นะครับนั่งรับลมเย็นๆมีด้วยกัน สอง ชั้นนะครับส่วนเด็กๆก็จะมีโซนเครื่องเล่นก็ต้องบอกว่ารองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มทุกวัยเลยครับบรรยากาศดีมากเลยนะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลยครับแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็จะเป็นคนขอนแก่นด้วย ดังนั้นอาหารอีสานต้องแซ่บแน่นอนนะครับมาเริ่มกันที่เมนูแนะนำของร้านนะครับชื่อว่าปลาช่อนอีสานเฮาราคา สามร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับเป็นปลาช่อนทอดใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็จะราดน้ำยำสมุนไพรสดใส่พริกเผาด้วยนะครับเหมือนปลาช่อนลุยสวนน้ำยำรสจัดดีเปรี้ยวหวานแล้วก็หอมสดชื่นจากสมุนไพรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีปูนานึ่งสมุนไพรครับเก้าสิบแปด บาทใครเบื่อปูเนื้อปูไข่แล้วลองมากินปูนาดูบ้างนะครับต่อมาเป็นตำถาดอีสานนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทเป็นส้มตำปลาร้ามีเครื่องเคียงเป็นหอยนาปูนาแคบหมูหมูยอหน่อไม้แล้วก็มีเส้นขนมจีนหรือว่าเส้นข้าวปุ้นนะครับส้มตำก็ต้องคู่กับไก่ย่างนะครับเสิร์ฟร้อนๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามพริกป่นข้าวคั่วนะครับไก่ย่างนี่ก็ตัวละสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับส่วนเมนูที่ผมให้ วี ไอ พี วันนี้เลยคือหมึกไข่นึ่งมะนาวครับสามร้อยสิบแปด บาทอันนี้อร่อยจริงครับใครชอบความแซ่บต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะครับส่วนเมนูเครื่องดื่มก็เก๋ไก่ไม่แพ้กันนะครับคอกาแฟแนะนำตัวนี้เลยอเมริกาโน่ต้มยำครับผมรสชาติก็เป็นน้ำต้มยำเลยนะครับเผ็ดปลายๆแปลกดีครับแต่อร่อยเข้ากันเฉยเลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ